สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดาด้าพร้อมกับเรื่องสวยๆงามๆที่วันนี้นะคะด้าจะพามาฝากคุณผู้ชมแน่นอนนะคะ คุณผู้ชมว่าไหมคะเวลาเราดูซีรีส์เกาหลีเราก็จะเห็นแต่ผู้หญิงเกาหลีเนี่ยหุ่นดีหุ่นดีทั้งนั้นเลยทีเดียวนะคะ ด้ามีเคล็ดลับดีๆมาฝากด้วย เคล็ดลับดีๆที่ว่าอยู่ที่นี่แล้วนะคะ จะมีอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ ด้าว่าคุณผู้ชมก็คงเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่จะพยายามลดน้ำหนักเองที่บ้าน ด้าก็พยายามมาแล้วค่ะ พยายามควบคุมอาหารไม่ทานของจุกจิก แต่บางทีเนี่ยมันไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่ ก็เลยเปลี่ยนวิธีค่ะ มาให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนแนะนำดีกว่าค่ะ การที่ด้าได้เข้ามาใช้บริการสถาบันลดน้ำหนักนะคะ ก็สามารถทำให้รูปร่างของด้ากลับมาเหมือนเดิมได้ โดยใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ เพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาแล้วก็ดูแลรูปร่างของด้าได้อย่างตรงจุด แล้วก็มีเทคโนโลยีทันสมัยนะคะ เหมาะสมกับปัญหาของแต่ละคนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีสถาบันลดน้ำหนักต่างๆ เกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแน่ใจได้ยังไงคะว่าแต่ละที่สามารถลดน้ำหนักให้เราได้อย่างตรงจุด และที่สำคัญนะคะ ต้องลดน้ำหนักได้จริง แล้วก็ไม่ทำร้ายสุขภาพของตัวคุณเองด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าดาด้าจะมีเรื่องราวความสวยความงามอะไรมาฝากอีกบ้าง ก็ต้องติดตามนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ